ตอนที่หนึ่งริมน้ำที่เราพบกันอีกครั้ง ร้านกาแฟเล็กๆ ริมแม่น้ำตกแต่งด้วยไม้สีอ่อน และแสงแดดอุ่นๆ ที่ลอดผ่านม่านบางๆ ชั้นสองของร้านมีระเบียงเล็กๆ ที่มองเห็นวิวแม่น้ำไหลเอื่อย เอเดินเข้ามาเงียบๆ แล้วขึ้นไปยังชั้นสอง เขาเลือกมุมที่เงียบที่สุด ก่อนจะหยิบโน้ตบุ๊กขึ้นมาเปิด เสียงฝีเท้าเบาๆ ดังขึ้นตามบันได ลี เจอกันอีกแล้ว นั่งด้วยนะ เอ เงยหน้าขึ้น ยิ้มบางๆ ได้สิ ลีวางกระเป๋าแล้วนั่งลงตรงข้ามเอ สายตาของเขาไม่ละไปจากใบหน้าของอีกฝ่าย ลี คุณชอบมาคาเฟ่นี้เหรอครับ เอ อืม มันเงียบดี แล้วก็วิวแม่น้ำตรงเนี้ย สวย ลีพยักหน้าเบาๆ ผมก็ชอบ มันทำให้รู้สึกเหมือนโลกช้าลงนิดนึง เอขยับตัวเข้ามาใกล้เล็กน้อย สายตาจริงจัง แต่แฝงความอ่อนโยน เอ อยู่ใกล้แบบนี้ อึดอัดไหม ลีสบตาเขาแล้วยิ้ม ไม่ครับ ถ้างั้นรอบหน้าเรามาด้วยกันนะ เอนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้า ได้สิ เอ กินอะไรไหม เดี๋ยวไปสั่งให้ ลี ได้ครับ แล้วแต่คุณเลย ไม่นานนัก เอกลับมาพร้อมน้ำปั่นสองแก้ว เขาวางแก้วหนึ่งตรงหน้าลี แล้วหยิบอีกแก้วหนึ่งขึ้นมา เอ ลองดูดดูสิ อร่อยนะ เขายื่นหลอดให้ลี ลีรับไว้แล้วดูดเบาๆ ก่อนจะหัวเราะ ลี คุณนี่ชอบทำให้คนเขินนะครับ เอยิ้มหวาน แต่คุณก็น่ารัก เวลายิ้มแบบนี้ ทั้งคู่สบตากันเงียบๆ เสียงแม่น้ำไหลเบาๆ เป็นฉากหลังของความรู้สึกที่เริ่มก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆ
ตอนที่สอง คืนนี้ไม่เมาไม่กลับ บาร์ของเอเปิดไฟสลัวสลัวเสียงเพลงแจ๊สเบาๆ ลอยคลอไปกับกลิ่นเหล้าหอมกรุ่น โต๊ะไม้ตรงมุมร้านมีแก้วสองใบวางอยู่ และเจ้าของร้านก็กำลังนั่งอยู่กับแขกของพิเศษ เอ เรามาดื่มคักสมองหน่อย ลี ก็ดี มาสิ ชนแก้ว เสียงแก้วกระทบกันเบาๆ ก่อนที่ทั้งคู่จะยกขึ้นดื่มพร้อมกัน เอ ร้านมีแต่เรื่องเหนื่อยชิบ ลี ไหนๆก็มาแล้ว มึงเลี้ยงเหล้ากูนะวันนี้ เอ หัวเราะเบาๆ มึงก็เป็นคนรวยแบบแปลกๆนะ หลอกแดกกูตลอด ลี ยิ้มหวานน่านา เอ ถอนหายใจ ได้ได้ก็ได้ ลี ขอไม่อั้นนะ ถือซะว่าเป็นการตอบแทนที่มาช่วยมึงตั้งหลายวัน ลียกแก้วขึ้นอีกครั้ง มามาคืนนี้ไม่เมาไม่กลับ ชนแก้วอีกครั้ง ลี เติมให้หน่อย นะนะนะเติมให้หน่อย เสียงอ้อนแบบเด็กน้อย เอ มองหน้าแล้วส่ายหัวยิ้มยิ้ม ได้ได้ เติมให้ก็ได้ เขาเทเหล้าใส่แก้วของลีอย่างช้าๆ สายตาทั้งคู่สบกันในแสงไฟสลัวของบาร์ ความเหนื่อยล้าถูกแทนที่ด้วยความอบอุ่น และเสียงหัวเราะเบาๆ ที่มีแค่พวกเขาได้ยิน
ตอนที่ สาม คืนที่ไม่ควรจำแต่ลืมไม่ได้ แสงไฟในห้องพักของเอสลัวๆ กลิ่นเหล้ายังติดปลายลมหายใจ ลีถูกแบกกลับมาหลังจากเมาอย่างหนักในบาร์ เอ ลี มึงเมามากแล้วนะ เลิกดื่มได้แล้ว เขาพึมพำขณะพยุงร่างของลีขึ้นบันไดอย่างทุลักทุเล ตัวมึงหนักสิบหาย ลีครึ่งหลับครึ่งตื่น พึมพำเบาๆ ลี พามาที่ไหนเนี่ย เอ ห้องกูเอง ตื่นแล้วก็ไม่ต้องอาบน้ำแล้ว มานอนไป ลีลืมตาขึ้นช้าๆ มองไปรอบห้อง ก่อนจะหันมามองเอด้วยสายตาเจ้าเล่ห์ ลี โห กูเป็นคนที่เท่าไหร่แล้วที่พามาห้องอ่ะ เขาแกล้งพูดเสียงอ้อน แล้วเข้าไปกอดเอแน่น ดีใจจังเลยที่พี่พามาห้อง เอ กูไม่เล่นด้วย เขาผลักลีออกเบาๆ แต่ลีไม่ยอมแพ้ ลี เราอาบด้วยกันไหมล่ะ เขาขยับเข้ามาใกล้กว่าเดิม หยุดหยุด ถอดถอดเดี๋ยวถอดให้ เอ หยุด กูบอกให้หยุดไง ลีชะงักไปครู่หนึ่ง ก่อนจะยิ้มเจ้าเล่ห์ ลี ทำไมหวั่นไหวเหรอ ทั้งคู่จ้องหน้ากันเงียบๆ แสงไฟสะท้อนในดวงตา เอ โน้มตัวเข้าไปอย่างช้าๆ แล้วจูบลีเบาๆ ร่างของลีถูกวางลงบนเตียงอย่างนุ่มนวล เอ เป็นไง รู้สึกยังไง รู้ไว้ซะ กูไม่เคยพาใครมาห้อง ยกเว้นมุง ลีมองแน่เออยู่นาน จ้องตาอย่างนิ่ง ก่อนจะผลักออกเบาๆ กูกลับก่อนนะ เขาหันหลังเดินออกจากห้อง ทิ้งเอไว้กับความรู้สึกที่ยังไม่ทันได้พูดออกไป ตอนที่ สี่ ปรึกษาเพื่อน หรือปรึกษาหัวใจ เสียงเพลงเบาๆในบาร์ยังคงเล่นอยู่ โต๊ะมุมร้านมีแก้วเปล่าวางเรียงกัน และกลุ่มเพื่อนของเอ กำลังนั่งล้อมวงคุยกัน เพื่อน มึงเป็นไรวะเอ หน้าตาเครียดเชียว เอถอนหายใจยาว ก็ลีมันเริ่มยั่วกูก่อนเอง พอกูทำกลับทำเป็นไม่คุยกับกูเลย ตอนนี้มันยังไม่มารับผิดชอบความรู้สึกกูอีก เพื่อน พวกมึงคุยกันดีๆก่อนดิ ทะเลาะกันทำไม คุยกันดีๆ ว่าจะเอายังไงต่อ เอ มึงหมายความว่าไงวะ เพื่อนมองหน้าเอนิ่งๆ มึงรู้ว่ากูหมายความว่าไง
ความเงียบแทรกกลางบทสนทนา เอหลบสายตาไปมองแก้วเปล่าตรงหน้า เพื่อนอีกคน เอ มึงชอบเขาใช่ไหม เอไม่ตอบทันทีก่อนจะพึมพำเบาๆ กูไม่รู้ว่ามันเรียกว่าชอบหรือเปล่า แต่กูรู้สึกอะไรบางอย่างที่ไม่เคยรู้สึกกับใครมาก่อน เพื่อน งั้นก็ไปคุยกับเขา ไม่ใช่รอให้เขามารับผิดชอบความรู้สึกมึง แต่มึงต้องรับผิดชอบความรู้สึกตัวเองก่อน เอ เงียบไปอีกครั้ง ก่อนจะพยักหน้าเบาๆ กูจะลองดู
ตอนที่ ห้า คนที่มารับกับคนที่ไม่อยากกลับ ร้านเหล้าคู่แข่งของเอเปิดไฟสว่างจ้า เสียงเพลงดังกลบความเงียบในใจของลี ที่นั่งอยู่คนเดียวหน้าเคาน์เตอร์ แก้วเหล้าหลายใบวางเรียงกัน ลีพึมพำกับตัวเอง โทรหาดีไหมวะ ไม่โทร โทร ไม่โทร นิ้วของเขากดเบอร์ค้างไว้บนหน้าจอมือถือ ก่อนจะหลับไปขาตุก พนักงานบาร์เดินเข้ามาเห็นเบอร์ที่กดค้างไว้ จึงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทร พนักงาน สวัสดีครับ ผมเป็นบาร์ครับ ช่วยมารับเพื่อนพี่หน่อยได้ไหมครับ เมาหลับไปแล้วครับ ฝากดูมันหน่อย เดี๋ยวรีบไป ไม่นานนัก พี่คิวเดินเข้ามาในร้าน พี่คิว อ้าว นี่มาคนเดียวเหรอครับ น้องลี เมามากเลยนะ ให้พี่ไปส่งไหมครับ ลีลืมตาขึ้นเบลอๆ ใครวะ พี่คิวเองครับ ให้ไปส่งไหม ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นจากหน้าร้าน เอเดินเข้ามาอย่างรวดเร็ว เฮ้ย ทำอะไรวะ พี่คิวยิ้มบางๆ น้องนี่ มีคนมาด้วยก็ไม่บอก เก็บเพื่อนมึงกลับบ้านดีๆแล้วกัน เอเดินเข้าไปใกล้ ลมหายใจแรงด้วยความหงุดหงิด มึงนะมึง ลี ลุก กลับบ้าน ลีมองหน้าเอเบลอๆ ใครอีกวะ กูเอง กลับบ้าน กูจะไม่พูดซ้ำนะ เขาหยิบโทรศัพท์จากมือลี ดึงแขนมากอดแน่น แล้วอุ้มขึ้นอย่างไม่ลังเล ลีดิ้นเล็กน้อย ปล่อยกู ไม่ไป ปล่อย กูจะกินเหล้า เอไม่พูดอะไรอีก แค่กอดแน่นขึ้น แล้วเดินออกจากร้านท่ามกลางสายตาของพี่คิวและพนักงาน
ตอนที่ หก คืนที่ไม่ตั้งใจ แต่ใจมันไปแล้ว ลีถูกพาเข้าห้องของเอหลังจากเมาหนัก เขาถอดเสื้อออกทันทีด้วยความร้อนจากฤทธิ์แอลกอฮอล์ เอ มึงหยุด ทำอะไรวะลี ลี นี่มันบ้านกู มึงนั่นแหละทำอะไร เอถอนหายใจก่อนจะอุ้มลีเข้าห้องน้ำอย่างเงียบๆ พร้อมวางชุดนอนไว้ให้ ลีเปลี่ยนชุดเสร็จ เดินออกมาที่เตียง เห็นเอนั่งรออยู่ ลี อ้าว ทำไมมึงไม่กลับ เอ นี่บ้านกู แล้วกูมาได้ไง มึงลักพาตัวกูมาเหรอ เอ มึงกล้ามากเลยนะ ที่ไปเมาที่ร้านคู่แข่งกู เกิดอะไรขึ้นมาจะทำยังไงวะ ลีเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดเสียงแข็ง ลี มึงเลิกล้อเล่นกับความรู้สึกกูได้แล้ว กูเลยเป็นแบบนี้ไง ทั้งตอนนั้นแล้วก็ตอนนี้ด้วย เอนิ่งไปครู่ ก่อนจะผลักลีเบาๆจนล้มลงกับพื้น เขามองลีอยู่นาน แล้วพูดเสียงเบา กูขอโทษ ถ้ามึงไม่อยากให้กูยุ่ง ทีหลังกูจะไม่ยุ่งแล้วก็ได้ เขาหันหลังกลับ คืนนี้มึงนอนที่นี่แหละ พรุ่งนี้ค่อยกลับ ลีไม่พูดอะไร เดินไปนอนที่โซฟา กอดหมอนใบเดียวแน่น เอนอนที่เตียงเงียบๆ กลางดึก ลีเผลอเดินมานอนที่เตียงด้วยกันโดยไม่รู้ตัว เช้า เอตื่นขึ้นมา เห็นลีหลับอยู่บนตักเขา เขามองอยู่นาน ก่อนจะจับผมลีเบาๆ แล้วยกตัวลีให้นอนดีๆ ห่มผ้าให้เรียบร้อย เอเดินออกไปข้างนอก ปล่อยให้ลีหลับต่อ สายๆ ลีตื่นขึ้นมา มองรอบห้องเงียบๆ นึกถึงคำพูดเมื่อคืน เขารู้สึกผิด และเริ่มคิดจะขอโทษ ลีเขียนโน้ตสั้นๆ วางไว้บนโต๊ะ ขอบคุณ กูกลับก่อนนะ
ตอนที่ เจ็ด คำขอโทษที่เขียนด้วยใจ ลีเดินวนไปวนมาในห้องนั่งเล่นของร้านกาแฟที่เขานัดเพื่อนๆไว้ ใบหน้าดูเครียดและเหม่อลอย ลี ช่วยหน่อยดิ กูจะขอโทษเอยังไงดี เพื่อน แล้วไปทำอะไรให้เขาโกรธวะ ลี ไม่มีอะไร ก็โกรธกันตามภาษาเพื่อน เขานั่งลง ถอนหายใจยาว ลี ก็มันขี้แกล้ง วีน น่าเบื่อ ปากหมา แต่พอไม่มีมันแล้วก็แอบเหงา เพื่อนเพื่อนมองหน้ากัน แล้วหัวเราะเบาๆ เพื่อน ขอโทษแบบพูดต่อหน้าพี่ก็ไม่กล้าพูด พิมพ์ไปก็ไม่จริงใจ ลองเขียนจดหมายขอโทษดีไหม แบบสารภาพผิดอะไรประมาณนั้น ลีพยักหน้าเบาๆ แล้วหยิบกระดาษกับปากกาขึ้นมา เขานั่งคิดอยู่นาน เขียนแล้วลบ เขียนใหม่ หมดกระดาษไปหลายหน้า คำว่าขอโทษถูกเขียนแล้วขีดทิ้งหลายครั้ง ลี มันยากกว่าที่คิด เพื่อนๆลุกขึ้นเตรียมตัวกลับ เพื่อน พวกผมไปก่อนนะ พี่ลี มีธุระด่วน ลี เดี๋ยวดิ เพื่อน หันมายิ้ม พี่ลีสู้ๆ ทำได้อยู่แล้ว ลีมองกระดาษในมือ แล้วยิ้มบางๆ เขาเริ่มเขียนใหม่อีกครั้ง คราวนี้ เขาเขียนด้วยใจ
ตอนที่ แปด เงาแห่งความจำ บาร์ของเอยังคงเปิดไฟสลัวๆ เสียงเครื่องบดกาแฟดังเบาๆ ขณะที่เอนั่งทำงานอยู่ที่โต๊ะด้านใน ลีเดินเข้ามาเงียบๆ มองดูเออยู่นานจากมุมหนึ่งของร้าน เขาถือกระดาษแผ่นหนึ่งในมือ จดหมายสารภาพผิดที่เขาเขียนด้วยใจ เอเหลือบมองลีแบบงอนๆ ไม่พูดอะไร ลีเดินเข้าไปใกล้ ยื่นจดหมายให้
ลี กู เขียนมาให้มึงอ่าน เอไม่ตอบทันที แค่จ้องหน้าลีเงียบๆ ลีเริ่มอ่านจดหมายออกเสียงด้วยน้ำเสียงสั่นๆ ลี เอ่อ กูขอโทษที่ทำให้มึงรู้สึกแย่ กูไม่รู้ว่าความรู้สึกของกูคืออะไร แต่กูรู้ว่ากูไม่อยากเสียมึงไป เอยังนิ่งอยู่ ลีพยายามพูดต่อด้วยความจริงใจ ลี กูไม่รู้จะพูดยังไงให้มันดี แต่กูอยากให้มึงรู้ว่ากูคิดถึงมึง เงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนที่เอจะถอนหายใจเบาๆ เอ เฮ้ยไหน เอามาดูซิ เขียนอะไรบ้าง มาง้อจริงๆเหรอ เขารับจดหมายมาอ่าน แล้วเงยหน้ามองลีอยู่นาน เอ ผมดีใจนะ เขากอดลีเข้ามาใกล้ แล้วจูบลงเบาๆ เอ กูชอบมึงเข้าแล้วว่ะ มึงรู้สึกกับกูแบบไหนวะลี ลีหลบตาเล็กน้อย ลี กูยังไม่แน่ใจว่ะ มึงกับกูเป็นเพื่อนกันก่อนได้ไหมวะ กูไม่รู้ มึงอยากทำอะไรก็แล้วแต่มึง เอไม่ตอบ แต่จูบ แล้วก็จูบอีก แล้วก็จูบอีกครั้ง เอ ก็กูไม่อยากเป็นเพื่อนแล้ววะ เขาอุ้มลีขึ้นเบาๆ แล้วพาไปที่โซฟา จูบอีกครั้งในแสงไฟสลัวของบาร์ที่เงียบสงบ
ตอนที่ เก้า ไอศครีมละลาย แต่ใจยังละลายกว่า บรรยากาศในร้านเงียบสงบ แสงแดดยามบ่ายส่องผ่านกระจกหน้าร้าน เอกับลีนั่งอยู่ที่โต๊ะริมหน้าต่าง มีถ้วยไอศครีมวางอยู่ตรงกลาง เอพูดพลางยิ้มเจ้าเล่ห์แล้วเอื้อมมือไปบีบแก้มลีเบาๆ ลีก็บอกให้เอหยุดพูด แล้วก็ร้องว่าเจ็บ เจ็บนะเอ เอหัวเราะเบาๆ แล้วตักไอศครีมขึ้นมา ป้อนหน่อย ที่ผ่านมามึงหวั่นไหวกับกูบ้างไหม ลีเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดเสียงเบา แต่ก่อนกูก็คิดกับมึงแค่เพื่อน แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้คิดแบบนั้นแล้ว กูคิดมากกว่านั้น เอยิ้มกว้างขึ้น ดวงตาเป็นประกาย ถ้างั้นเราก็เป็นแฟนกันนะ ลีเงียบไป ไม่ตอบทันที เขามองหน้าเอแล้วหลบตาเล็กน้อย ลีวงเล็บ เสียงประกาย ความเงียบระหว่างทั้งคู่เต็มไปด้วยความหมาย เอไม่เร่ง ไม่พูดอะไรเพิ่ม แค่ยื่นช้อนไอศครีมให้ลีอีกครั้ง ลีรับไป แล้วอมยิ้มเบาๆ
ตอนที่ สิบ บทแห่งการกลับบ้าน ห้างสรรพสินค้าในย่านซอยหัง คึกคักไปด้วยผู้คน เสียงหัวเราะและกลิ่นอาหารลอยคลุ้งในอากาศ พนักงานร้าน พี่ๆดูร่าเริงกันจังเลยนะครับ ดีกันแล้วเหรอครับ เอไม่ตอบ แค่ยิ้มกว้าง แล้วพยายามกอดลีแนบชิด ลี หยุดหยุด กูจะกลับบ้านแล้ว เขาพยายามเดินหนี แต่เอก็ตามติดไม่ห่าง ลี กูไม่เล่นกับมึงแล้ว ถ้าไม่พาไปหาของอร่อยกินตอนนี้ กูกลับจริงๆนะ เอ มึงเพิ่งกินไปครับ ลี ลี มองตาโตแรง แต่กูจะกินอีก เอ ยิ้มขำ ได้สิครับ ที่รัก ทั้งคู่เดินออกจากห้างไปยังหน้าตึกในซอยห่าง เอพยายามทำท่าล้อเลียนลี เร็วๆหิว ลี หยิบแซนด์วิชออกจากกระเป๋า กูเตรียมมาให้แล้ว นี่ เอหยิบของกินขึ้นสูง อยากได้ก็ต้องคว้าเอา ลีพยายามคว้า มือแตะมือ สายตาสบกันอยู่นาน ลี เขินปะล่ะ เขินก็บอกว่าเขินสิ ทันใดนั้น เพื่อนๆกลุ่มหนึ่งเดินผ่านมาใต้ตึก เพื่อน เฮ้ พวกมึงไม่ต้องไปกันสองคน เขาเป็นแฟนกันแล้ว มึงมานี่เลย เสียงหัวเราะดังขึ้นท่ามกลางบรรยากาศเย็นสบายของย่านซอยหัง ลีหลบตาเล็กน้อย แต่ก็ยิ้มออกมา เอจับมือลีแน่นขึ้น แล้วเดินต่อไปด้วยกัน
ตอนที่ สิบเอ็ด จูบที่ไม่ต้องขออนุญาต ฉากที่บาร์ บรรยากาศในบาร์ของเอยังคงอบอุ่น เสียงดนตรีเบาๆลอยคลอไปกับแสงไฟสลัว ลีหยิบแก้วขึ้นจิบเบาๆ สายตาเหลือบมองเอที่กำลังคุยกับลูกค้าอีกโต๊ะ ลี นี่มึงคุยกับใคร หึงเหรอ เอหันกลับมายิ้มเจ้าเล่ห์ก่อนจะเดินเข้ามาใกล้ ดึงคอเสื้อลีเข้ามา เอ แล้วมึงล่ะ หึงกูไหม ทั้งคู่สบตากันอยู่นาน ก่อนที่เอจะโน้มตัวเข้าไปจูบเบาๆ ลีไม่ขัดขืน แค่หลับตาและปล่อยให้ความรู้สึกนำทาง ฉากบนรถตู้ หลังจากออกจากบาร์ทั้งคู่ขึ้นรถตู้กลับบ้าน นั่งติดกันในเบาะหลัง เสียงพูดคุยงุงงิงดังขึ้นในความเงียบของค่ำคืน เอ
หิว ลี ก็บอกให้กินรองท้องมาก่อน ก็ไม่ยอมกินเองนี่ เอ ขอจูบหน่อย เดี๋ยวนี้ยั่วผมแล้วหนีลอลี่ เขาโน้มตัวเข้าไปใกล้ เอ ผมไม่ยอมปล่อยไปหรอกนะ จูบลงเบาๆ ลี พอเป็นมึง กูก็ยอมทุกที ไม่กล้าขัดได้เลย เอ เดี๋ยวนี้ปากตรงกับใจแล้วเหรอ เขายิ้มแล้วกระซิบเบาๆ เอ ขอปากตรงกับปากได้ไหม ว่าแล้วก็โน้มตัวเข้าไปจูบอีกครั้ง รถตู้แล่นไปในความเงียบของค่ำคืน แต่หัวใจของทั้งคู่กลับดังชัดเจน
ตอนที่ สิบสอง เช้าที่ไม่เหมือนเดิม แสงแดดอ่อนๆ ส่องลอดผ้าม่านเข้ามาในห้องของเอ กลิ่นกาแฟลอยคลุ้งอยู่ในอากาศ ลีค่อยๆลืมตาขึ้น เห็นตัวเองนอนอยู่บนเตียงของเออีกครั้ง เขาหันไปมองข้างๆ ไม่มีใครอยู่ เสียงช้อนกระทบแก้วดังเบาๆจากครัว ลีลุกขึ้น เดินออกไปช้าๆ เห็นเอกำลังชงกาแฟอยู่ที่เคาน์เตอร์ ลี ตื่นเช้าจัง เอ หันมายิ้ม ก็มีคนพิเศษมานอนบ้านนี่ครับ ลีหลบตาเล็กน้อยแล้วนั่งลงที่โต๊ะ เอ เมื่อคืน สนุกดีนะ ลีพยักหน้าเบาๆ อืม ความเงียบแทรกกลางบทสนทนา แต่ไม่อึดอัด เอ วันนี้ว่างไหม ไปเดินเล่นกันไหม ลี ได้ แต่ขออาบน้ำก่อนนะ เอ หัวเราะเบาๆ ไม่ต้องรีบ เดี๋ยวผมรอ ลีเดินกลับเข้าไปในห้องอย่างเงียบๆ ทิ้งให้เอยืนอยู่กับแก้วกาแฟ และรอยยิ้มที่ไม่ต้องการคำอธิบาย
ตอนที่ สิบสาม อนาคตที่เดินเคียงกัน สวนสาธารณะยามสาย มีแสงแดดอ่อนๆ ลมพัดใบไม้ไหวเบาๆ เสียงนกร้องแทรกอยู่ในความเงียบสงบ เอกับลีเดินเคียงกันบนทางเดินหินกรวดใต้ร่มไม้ใหญ่ เอ ถ้าวันหนึ่งเราทะเลาะกันอีก มึงจะหนีไปเหมือนเดิมไหม ลี ไม่รู้ แต่กูจะไม่เงียบเหมือนครั้งก่อน เอพยักหน้าเบาๆ เอ กูอยากมีร้านเล็กๆ มีมึงอยู่ด้วย ไม่ต้องหรู แค่มีคนที่อยากอยู่ด้วยทุกวันก็พอ ลีเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบ ลี กูไม่เคยคิดถึงอนาคตแบบนั้น แต่ตอนนี้กูกำลังคิดอยู่ ทั้งคู่หยุดเดิน มองไปที่บึงน้ำกลางสวน ลี ถ้ามึงเปิดร้าน กูจะช่วยทำเมนู กูจะตั้งชื่อให้ด้วย เอ แล้วชื่อร้านจะชื่ออะไร ลี อาจจะชื่อระหว่างเรา เอหัวเราะเบาๆ แล้วโลโก้ร้านจะเป็นรูปอะไร ลีหันมามองหน้าเอ รูปมือสองข้างที่จับกันแน่นๆ แบบไม่ปล่อยอีกแล้ว เอยิ้ม แล้วจับมือลีไว้แน่น เอ งั้นเราก็เริ่มวางแผนกันตั้งแต่วันนี้เลย